ณ ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากัน ประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคลโดยการรักษาศีลโดยการถวายสังฆทานภัตตาหาร และพระพุทธรูป รวมทั้งถึงของบริวารทั้งหลายอุทิศผลบุญให้กับบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องทั้งที่มีความเมตตาความรักมี พระคุณมีบุญคุณต่อกัน และบรรดาดวงวิญญาณที่โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์ และดวงวิญญาณทั้งหลายเพื่อให้ได้พ้นจากความยากลำบากกลายเป็นบัน <coughs> กลายเป็นความผาสุกปลดเปลื้องความทุกข์เวรกรรมให้หมดสิ้นไป แบบนี้ ก็ถือเป็นการทำให้จิตใจผ่องใส ทำให้จิตใจนั้นไม่ต้องอยู่ในฐานะที่วุ่นวายทุกข์ทรมานเพราะบรรดาผู้คนที่อยู่บนโลกใบนี้ หากได้พิจารณาตามความเป็นจริงหรือแม้กระทั่งเราเองที่ได้อยู่ในสังคมของปุถุชนสังคมที่อยู่กับ <coughs> ฆราวาสสังคมที่อยู่ทำมาหากินเราก็จะได้เห็น สถานะสภาวะจิตใจของเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นอยู่ด้วยความดิ้นรน มนุษย์นั้นแท้ที่จริงแล้วก็มีแต่ความกระเสือกกระสนดิ้นรนมีแต่ความทุรนทุราย มีความหวั่นไหวมีความโอนเอน ไปใน เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองที่เกิดขึ้นในอดีต หรือแม้แต่เกิดขึ้นกับตนเองในปัจจุบันที่ได้รับข่าวสารข้อมูลและได้รับสิ่งต่างๆที่เข้ามาทุกทิศทุกทางทำให้จิตใจนั้นกระสับกระส่ายกระวนกระวายเป็นจิตใจแห่งความเร่าร้อนเป็นจิตใจแห่งความทุกข์ยากลำบากไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาที่จะทำให้เกิดความสงบเป็นจิตใจของผู้ที่ทุกข์ยากลำบากทรมานไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งได้นั่นก็แปลว่า มนุษย์นั้นไม่ได้อยู่กับความสุขในเรื่องของจิตใจมีแต่ความทะยานอยากมีแต่ความทุรนทุรายมีแต่ความวุ่นวายในจิตใจ ทั้งๆที่ก็ไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นและหลายครั้งหลายอย่างก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่เป็นเพราะว่าติดเป็นอุปนิสัย เกิดจากความวิตกเกิดจากความกังวลรวมกระทั่งถึงเกิดจากความยึดมั่นถือมั่น จึงทำให้เรานั้นเหมือนกับบรรดาปลาทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนเตาเผามีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความทุรนทุรายเราก็จึงได้เป็นผู้จะต้องหาความเป็นจริงว่าการกระสับกระ กระสับกระส่ายความวุ่นวายจิตใจนั้นมันเกิดด้วยสถานะอะไร มันมีที่มาที่ไปอย่างไร หากหลายคนไม่รู้ไม่ได้เข้าใจไม่ได้มีการแยกแยะก็จะกลายเป็นการเหมารวม แท้ที่จริงแล้วผู้รู้ผู้มีปัญญาทั้งหลายเขาก็แยกแยะได้ว่าบรรดาผู้คนนั้นที่มีความวุ่นวายทุรนทุรายในจิตใจนั้นก็เกิดจากการที่เราทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลง สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้อันเกิดจากการเป็นผู้มีทิฏฐิ ทิฏฐิก็เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของความเห็นอะไรก็ตามที่ไม่ตรงกับความเชื่อความเห็นของเราคลาดเคลื่อนออกไปเราก็จะเกิดความลังเลสงสัยแล้วก็จะเกิดความวุ่นวายในจิตใจเพราะเรานั้นได้เป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของทิฏฐิในเรื่องของความเห็น บางครั้งความเห็นของเรานั้นก็ไม่ได้เป็นความเห็นที่ถูกต้องไม่ได้เป็นความเห็นที่ได้ให้เหตุและผลและได้ให้ความยุติธรรมแต่เป็นเพราะเชื่อมานานเป็นเพราะว่าเราไปเชื่อในสิ่งที่คนเขาบอกให้เราเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบรรพบุรุษเรื่องของครูบาอาจารย์เรื่องของเพื่อนสนิทมิตรสหายเรื่องของสื่อสารทั้งหลายทั้งปวง ที่เราปักใจเชื่อว่าเขาคงจะได้ให้คำตอบให้ข้อมูลที่ถูกต้องอะไรก็ตามถ้าเป็นสิ่งที่เราเคยผูกพันเคยมีความรักใคร่เคยมีความสนิทสนมเราก็จะเชื่อและความเห็นต่างๆเหล่านี้ก็จึงเป็นเครื่องผูกมัดของมนุษย์ให้เป็นผู้ที่ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงความวุ่นวายความวุ่นกระเสือกกระสนความทุรนทุรายในจิตใจก็เกิดขึ้นหลายคนนั้นก็เกิดความวุ่นวายในจิตใจดิ้นรนกระเสือกกระสนเพราะกองกิเลสกิเลสนั้นก็เป็นเรื่องของความปรารถนา ไม่จบไม่สิ้นเป็นเรื่องของความวุ่นวายในจิตใจบางคนนั้น ไม่รู้ว่าตัวเองมีกิเลสมีกิเลสอะไรไม่เคยแยกแยะไม่เคยได้วิเคราะห์ไม่เคยได้แจกแจงแต่ก็มีมากมายและมีอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกิเลสก็จึงเป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องพยายามหาความเป็นจริงให้ได้ว่าทำไมเราถึงมีความปรารถนามีความต้องการเกินกว่าความเป็นจริงและบางครั้งบางครามี แต่สิ่งที่เดือดร้อนตามเดือดร้อนตามมาเพียงแต่ขอให้ได้ตอบสนองกิเลสที่ได้เกิดขึ้นในจิตใจนี่ก็เป็นความทุรนทุรายกระเสือกกระสนวุ่นวายในจิตใจของบรรดามนุษย์หลายคนก็จะต้องเป็นผู้วุ่นวายในจิตใจเป็นผู้กระสับกระส่ายเป็นเพราะกรรมเก่ากรรมเก่าที่ได้ทำนั้นส่งผลให้เรามีความเร่าร้อนให้เรานั้นอยู่ในฐานะที่ไม่มีสุขไม่มีความร่มเย็นไม่มีความสบายมีแต่ความทุรนทุรายเป็นกรรมที่เราเคยได้ทำไว้ในอดีตทำให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเดือด ได้รับความทุกข์ยากลำบากได้รับความหวาดกลัวได้รับความ <coughs> วิตกกังวลได้รับความเสียหายกรรมก็จึงส่งผลให้เราแม้แก่บางบางครั้งบางคราเราเองก็ทำกรรมให้กับตนเองก็จึงเป็นเรื่องที่มนุษย์นั้นมีแต่ความวุ่นวายในจิตใจเพราะเรื่องของกรรมที่ได้เกิดขึ้นในอดีตบางคนนั้นก็ทุรนทุรายเป็นผู้ที่มีความวิตกกังวลอันเกิดจากการทุจริตการทุจริตนั้นคือการทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาในอดีตและกำลังจะทำในสิ่งที่และกำลังทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในปัจจุบันและในอนาคตก็คาดว่าจะไม่จะไม่ได้อยู่ในฐานะของความสุจริตอยู่ในฐานะของทุจริตความวุ่นวายความเล่าร้อนในจิตใจก็จึงเกิดขึ้นหลายคนนั้นก็ไม่สามารถ <coughs> ที่จะเปลี่ยนแปลงความทุจริตในอุปนิสัยได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหากมีอุปนิสัยที่เรียกว่าไม่ซื่อตรงไม่เป็นผู้ที่ถูกต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่กับความเป็นจริงและความเหมาะสมความยุติธรรมเขาผู้นั้นก็จะต้องมีความวุ่นวายในจิตใจซึ่งเราก็จะต้องพิสูจน์เราก็จะต้องตรวจสอบ ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มี <coughs> อุปนิสัยที่เรียกว่าไม่สุจริตหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นการพูดการคิดการทำหรือความปรารถนาต้องการใดๆก็ต้องเป็นเรื่องของความสุจริตหากมีอะไรนิดเดียวก็เป็นเรื่องของทุจริตจะทำให้จิตใจนั้นขุ่นมัวเศร้าหมองจะทำให้จิตใจนั้นวิตกกังวลและเป็นผู้ที่มีแต่ความ <coughs> เล่าร้อนในจิตใจเป็นผู้ไม่มีความมั่นคงเป็นผู้อ่อนเป็นผู้หวั่นไหวเป็นผู้โอนเอียงในเรื่องของ <coughs> อารมณ์ต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้มนุษย์มีปัญหา บางครั้งบางคราก็เกิดจากราคะความกำหนัดทำให้คนนั้นไม่สามารถตั้งจิตให้สงบได้ไม่สามารถที่จะทำให้อยู่ในความ ผาสุกได้มีแต่ความกังวลกระวายปรารถนาไม่จบไม่สิ้นไม่เห็นความเป็นจริงว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นบางครั้งบางคราไม่ได้เป็นประโยชน์และแม้จะเป็นโทษด้วยความกำหนัดที่เกิดขึ้นนั้นทำให้คนขาดสติทำให้คนนั้นเล่าร้อนสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ในทางผิดในทางเสียหายและในที่สุดก็เพื่อตอบสนองความกำหนัดของตนเองเราจะต้องเป็นผู้พิจารณาว่าเวรกรรมที่จะตามมานั้นจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากลำบากจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเสียหายจะเป็นต้องเดือดร้อนอย่าได้ให้เกิดขึ้นอย่าได้เป็นผู้ที่ปล่อยไปตามอารมณ์เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้อง <coughs> ตอบสนองเมื่อตอบสนองแล้วผลแห่งกรรมก็จะเกิดขึ้นหลายคนคงไม่รู้ว่า <coughs> นรกนั้นเป็นความทุกข์ยากลำบากเป็นความทรมานเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้แต่ก็ต้องถูกทรมานไม่จบไม่สิ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้เตือนไว้บรรดาผู้คนทั้งหลายที่มีความปรารถนาไม่จบไม่สิ้นเป็นผู้ที่มักมากเป็นผู้ที่ไม่เป็น <coughs> มีสติไม่มีปัญญาคิดว่า เป็นเรื่องทำแล้วก็จบกันเป็นเรื่องของความพอใจเป็นเรื่องของความสมัครใจเป็นเรื่องของความยินยอมแท้ที่จริงแล้วเป็นกองกิเลสเป็นเรื่องแห่งการสะสมความวุ่นวายในจิตใจและเป็นผู้ที่จะสร้างภพสร้างชาติหากใครก็ตามได้ทำผิดทำพลาดในเรื่องของข้อ กาเมแล้วจะเป็นผู้ที่มีปัญหามากมายเมื่อตายไปแล้วจะไปอยู่ในนรกเรียกว่าสิมพีนรกเป็นหนึ่งใน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ขุมจะมีแต่ความยุ่งยากลำบากจะถูก เฆี่ยนถูกตีจะกลายเป็นผู้ที่จะต้องอยู่ในป่าที่เรียกว่าเป็นป่าต้นงิ้วเป็นป่าที่มีแต่ความแหลมคมมีแต่ความร้อนรนมีแต่ความเจ็บปวดเราจะเป็นผู้อยู่แบบผาสุกไม่ได้เราจะต้องเป็นผู้ที่ถูกทิ่มแทงด้วยหาวด้วยหลาวด้วยหอกด้วย มีดด้วยเพื่อจะขับไล่สายส่งให้เราขึ้นไปข้างบนในฐานะที่เราทำผิดขณะที่กำลังขึ้นไปบนต้นงิ้วนั้นก็จะกลายเป็นคนที่จะต้องถูก ความแหลมคมของหนามทั้งหลายทั้งปวงทิ่มแทงตลอดเวลาจะลงก็ไม่ได้เขาก็เอาหอกเอาหลาวทิ่มแทงสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ข้างล่างจะคอยกัดกินเมื่อขึ้นไปถึงข้างบนเพื่อจะไป อยู่ในฐานะที่เรียกว่าจะไปเจอผู้คนที่เกี่ยวข้องก็จะกลายเป็นจะต้องพัดภาคลงมาอีกคนหนึ่งก็จะต้องถูกทิ่มแทงหมุนเวียนขึ้นไปและใครก็ตาม ขึ้นไปแล้วไม่สามารถที่จะอยู่ได้ก็จะถูกสัตว์ที่มีปากแหลมปากคมทั้งหลายทิ่มแทงและเป็นผู้กัดกินเจาะเป็นเรื่องของความทุกข์ยากลำบากนี่ก็แปลว่าความกำหนัดที่เกิดขึ้นจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนเสียหายจะมีความทุรนทุรายเราจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังเราจะต้องเป็นผู้ เตือนสติตัวเองว่าอย่าได้เป็นคนที่ปล่อยให้อารมณ์ต่างๆนั้นควบคุมชีวิตของเราเราจะต้องเป็นผู้อยู่กับเหตุกับผลอยู่กฎแห่งกรรมบางคนก็มีแต่ความเศร้าร้อนทุกข์ทนทุรายเกิดจากความโทสะมีแต่ความขัดเคืองมีแต่ความโกรธแค้นไม่มีความพอใจในสิ่งต่างๆใครก็ตามที่ขัดหูขัดตาเราก็จะเกิดความรู้สึกอึดอัดคับแค้นโทสะนี้จะทำให้มนุษย์นั้นไม่มีความผาสุกไม่มีความร่มเย็นไม่มีความสบายตัวสบายใจจะมีแต่เรื่องของความคิดทำร้ายทำลายเป็นไฟที่เผาอยู่ในอกหากเราโกรธใครคนใดคนหนึ่งก็ตามจะสังเกตได้เราจะเป็นผู้ที่เล่าร้อนในอกเดือดร้อนเลยในจิตใจไม่สามารถจะอยู่ด้วยความผาสุกไม่สามารถจะอยู่ด้วยความร่มเย็นได้ความสงบจะไม่เกิดขึ้นจากคนที่มีโทสะหลายคนก็เกิดจากความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาสนุกสนานมีความปรารถนาไม่จบไม่สิ้นไม่ว่าจะเป็นการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสนี่ก็จะทำให้จิตใจนั้นกระเสือกกระสนทุรนทุรายหวั่นไหวเอ็นเอียงไปและกระสับกระส่ายไปมาไม่มีเวลาหยุดไม่มีสามไม่มีความสามารถที่จะทำให้เกิดความสงบหยุดนิ่งได้บางคนนั้นก็เกิดจากมานะ ความมานะก็คือเรื่องของการผูกพันเรานั้นจะเป็นผู้ที่ผูกพันกับสิ่งต่างต่างมากมายไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของผู้คนทั้งหลายทั้งปวงรวมกระทั่งถึงของที่จับต้องไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเกียรติยศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความยิ่งใหญ่ความอยากจะเป็นผู้มีชื่อมีเสียงมี ได้รับการสรรเสริญได้รับการเยินยอด้วยมียศถาบรรดาศักดิ์มีความสุขมีบริวารมีลาภสักการะนี่ก็เป็นเรื่องของมานะทิฏฐิหลงไหลเพลิดเพลินในสิ่งที่ตัวเองนั้นมีความรู้มีความสามารถได้ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีแต่ความกังวลกระวายไม่มีความผาสุกไม่มีความร่มเย็น หลายคนก็มีด้วยอุปนิสัยแห่งความฟุ้งซ่านเป็นคนฟุ้งเฟ้อไม่รู้จักตัวไม่รู้จักเตรียมใจไม่รู้จักพอดีไม่รู้จักพองามเอาแต่ฟุ้งเฟ้อในที่สุดก็จึงกลายเป็นคนฟุ้งซ่านไม่จบไม่สิ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์นั้นไม่สามารถตั้งจิตให้อยู่ในความสงบได้เราก็จึงเหมือนกับบรรดาผู้คนที่กำลังถูกย่างถูกปิ้งในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ทุรนทุรายกระสับกระส่ายไม่จบนั่น เป็นเรื่องที่น่าสงสารบรรดามนุษย์ที่ไม่สามารถหาความร่มเย็นหาความสงบสุขได้เหล่านั้นจะต้องเป็นคนที่ตั้งจิตตั้งใจและเป็นคนที่ศึกษาในที่สุดเพื่อให้เกิดความรู้หลายคนนั้นก็วุ่นวายกับความสงสัยเมื่อเกิดความไม่แน่ใจก็จึงสงสัยเมื่อสงสัยก็จะมีแต่ปัญหามีแต่คำถามไม่จบไม่สิ้นเล่าร้อนอยู่กับเรื่องของความสงสัยนี่ก็แปลว่าเราไม่ได้หาความรู้ไม่ได้หาความจริงและเราก็ไม่เชื่อในคำตอบที่เป็นประโยชน์เราจะเชื่อในเรื่องที่เรายึดถือเราเชื่อในสิ่งที่เราเคยปลูกฝังกันมาเราเชื่อในสิ่งที่บรรดาหมู่ฐานะของเราเชื่อนั่นก็แปลว่า หลายคนนั้นก็จะขัดจิตขัดใจขัดในความรู้สึกว่าเรานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ ได้รับคำตอบที่ถูกต้องตามที่เราตั้งและปักธงไว้นี่ก็เป็นเรื่องของปัญหามากมายรวมกระทั่งถึงคนที่มีความเร่าร้อนก็เกิดจากความวิตกกังวลจากลาภทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคยได้ที่เราเคยมีที่เราคาดหวังว่าลาภทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะได้อันตรธานหายไปจะเสื่อมจากลาภแล้วเราก็จึงมีความวิตกกังวลที่เคยได้มาคิดว่าจะต้องได้ตลอดทั้งชีวิตได้ตลอดไปได้ตลอดกาลแต่แท้ความเป็นจริงแล้วหากมีอะไรที่ขัดเครื่องขัดเคลื่อน เลื่อนไปจากความเป็นจริงแม้แต่เพียงเล็กน้อยเราก็จะเกิดความวิตกกังวลเกิดความหวาดกลัวและเกิดความทุกข์ยากลำบากทรมานใจความวุ่นวายความไม่เป็นกลางก็จึงเกิดขึ้นบางคนนั้นปรารถนาจะได้มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ ไม่ได้สติไม่ได้มีการศึกษาว่าของสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นของที่ฉับฉวยเป็นของที่ไม่มีตัวไม่มีตนเป็นของสมมุติที่หลอกกันมาให้มนุษย์นั้นให้เกิดยศถาบรรดาศักดิ์เราทั้งหลายเราไม่เอาความดีไม่เอาบุญกุศลไม่เอาสติไม่เอาปัญญาไม่เอาความบริสุทธิ์ไม่เอาศีลเอาธรรมมาเป็นยศเราเอาเรื่องทางโลกมาเป็นยศก็จึงกลายเป็นผู้วุ่นวายเสียหายและเป็นผู้ที่จะต้องตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสเรานั้นเป็นผู้ที่จะต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเพราะเรากลัวความทุกข์เรามีเรามีแต่ปรารถนาในเรื่องของความสุขทั้งทั้งที่สุขและทุกข์นั้นเป็นเรื่องที่จะต้องสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรอยู่ตายตัวไม่ว่าอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ยามที่เรามีสุขนั้นก็อย่าได้ฝังจิตฝังใจว่าเราจะต้องสุขตลอดไป นี่ก็แปลว่าเรานั้น <coughs> ปรารถนาความสุขรังเกียจความทุกข์โดยไม่ยอมรับความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องเปลี่ยนการพัดพรากไปต้องการเปลี่ยนแปลงในกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เรื่องของความทุกข์บางคนก็ทุรนทุรายอยู่กับความทุกข์โดยที่เรียกว่ากลัวว่าวิตกกังวลมีแต่ความ นึกน้อยเนื้อต่ำใจทุกข์ทรมานใจทั้งที่จริงแล้วความทุกข์ก็เกิดขึ้นกับทุกคนที่ <coughs> ขาดสติและเป็นผู้ที่ไม่ยอมรับหากเราเป็นผู้ยอมรับว่าทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นก็เกิดจากวิบากกรรมที่เราทำไว้เราจะต้องทำคุณงามความดีเราต้องใช้สติใช้ปัญญาเราจะต้องเป็นผู้ยอมรับความเป็นจริงในที่สุดทุกข์นั้นก็จะอันตรธานอันตรธานหายไปหากเรานั้นเป็นผู้ปลดปล่อยเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นเรื่องของเอาเรื่องสมมุติมาเป็นเรื่องจริงเรื่องจังเพราะมนุษย์ทุกคนนั้นก็จะต้องจากโลกนี้ไปอยู่แล้วไม่มีใครได้อยู่บนโลกนี้ตลอดกาลตลอดไปดังนั้นไม่มีอะไรที่จะเป็นของเราเมื่อมีสุขแล้วก็จะต้องพัดพรากเปลี่ยนแปลงไปก็อย่าได้ยึดติดยึดมั่นเมื่อมีทุกข์แล้วก็อย่าได้ทุรนทุรายอย่าได้เป็นคนตีโพยตีพายก็อยู่กับความทุกข์ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความรู้และความยอมรับในที่สุดก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อให้ได้เดินทางได้ถูกต้องให้อยู่กับความผาสุกสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เบียดเบียนให้มนุษย์ไม่มีความผาสุกหลายคนนั้นก็ทุกข์ทรมานจากการเกิดจากการแก่จากการเจ็บจากการตายนี่ก็เป็นเรื่องที่หลายคน <coughs> มีแต่วิตกกังวลมีแต่ความทุกข์ยากลำบากมีแต่ความหวาดกลัวไม่ได้มองตามความเป็นจริงว่าที่เราต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนั้นเป็นธรรมชาติและเป็นเพราะว่าเรานั้นไม่มีปัญญาไม่มีความรู้ไม่มีการพัฒนาไม่มีการฝึกฝนไม่ได้มีคนที่ยอมรับความเป็นจริงหากเรารู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเบียดเบียนเราเราก็จะต้องเป็นคนศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมให้ได้ธรรมะให้ได้ <coughs> คุณธรรมได้เกิดขึ้นให้เกิดความมั่นใจและก็มีความพอใจภูมิใจว่าเราได้รู้ธรรมะเราได้เปลี่ยนแปลงแล้วเราได้กำจัดอาสวะกิเลสเราจะเป็นคนที่ไม่มี <coughs> ทุกข์ยากลำบากหากว่าเราพ้นจากทุกข์เดินตามทางของพระพุทธเจ้าเราก็จะไม่เป็นคนกระสับกระส่ายดิ้นรนในจิตใจนี่ก็แปลว่าในทุกข์ของอริยสัจสี่นั้นจะต้องเจอกันทุกคนเราจะต้องเรียนรู้และเราก็จะต้องให้รู้เหตุรู้ผลว่ามันทุกข์เพราะอะไรและเราจะต้องหาวิธีการกำจัดให้ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นให้อันตรธานหายไปด้วยการใช้ศีลสมาธิและปัญญาสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เรานั้น <coughs> คลายออกจากความวุ่นวายในจิตใจมนุษย์ไม่มีอะไรมีแต่ความเร่าร้อนในจิตใจกลัวหวาดกลัววิตกกังวลและเป็นผู้ทุกข์ยากลำบากทุรนทุรายนั่นก็เป็นสิ่งที่เบียดเบียนให้เราเกิดเป็นอกุศลจิตให้เราเกิดความวุ่นวายในจิตใจเร่าร้อนตั้งแต่ตื่นมาจนกระทั่งหลับนอนตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้ไม่มีความผาสุกไม่มีความสบายตัวไม่มีความสบายใจ หลายคนนั้นก็เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นของคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นของลูกของหลานบิดามารดาเพื่อนฝูงเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาซึ่งเราไม่สามารถแยกแยะได้และไม่สามารถที่จะห้ามได้แต่เราก็เอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องทุกข์ของเราบางครั้งบางคราคนทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวข้องจะต้องมีวิบากกรรมจะต้องทุกข์ยากลำบากจะต้องทรมานเราก็รับไม่ได้เราก็เป็นผู้ ไม่สามารถปล่อยวางได้เพราะฉะนั้นความวุ่นวายก็จึงหวนกลับมาหาเราและบางคนนั้นก็ทุกข์อันเกิดจากการกระทำของตนเองด้วยการขาดสติไม่ได้ใช้ชีวิตที่ถูกต้องไม่ได้มีการพิจารณาไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่ไตร่ตรองในการกระทำไม่เป็นผู้ที่ยอมรับความเป็นจริงหลายสิ่งหลายอย่างนั้น เกิดจากความมักง่ายจากการกระทำที่เรียกว่าทำขอไปทีแล้วค่อยไปแก้ไขในที่สุดก็จะต้องเป็นผู้ยากลำบากเมื่อเจอปัญหาจะต้องเป็นผู้ที่มานั่งเสียเวลาในการสะสางและบางครั้งก็ไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนกับหนี้สินเหมือนกับโรคร้ายเหมือนกับ ปัญหาการคบผู้คนหรือกับปัญหาในการทำอะไรก็ตามที่เราแก้ไขจะยุติด้วยความยากลำบากเราจะต้องกลายเป็นทาสจะต้องกลายเป็นหนี้รวมกระทั่งถึงความทุกข์ทรมานอันเกิดจากการที่ตัวเองนั้นจะต้องอยู่ในฐานะแห่งความเจ็บความป่วยความแก่และความตายความพลาดพลาดผิดหวังนี่ก็ทำให้มนุษย์ไม่มีความผาสุกเราทั้งหลายทั้งปวงเราจะเป็นผู้วุ่นวายในจิตใจเพราะเรานั้น ไม่สามารถยอมรับการแปรปรวนไม่สามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ก็จึงเป็นเรื่องที่ จะต้องทุกข์ยากลำบากทรมานนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องหันกลับมาว่ามีธรรมะข้อไหนพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเราจะใช้อะไรในการดับเราจะใช้อะไรเป็นอารมณ์ที่จะทำให้เรานั้นลืมให้เราแล้วไม่หลงไปในกระแสที่ความคิดกำลังผุดโผล่ขึ้นมาเพื่อจะดึงเราไปให้อยู่ในอกุศลจิตเราจะต้องเป็นผู้ตั้งสติไม่มีการปฏิบัติใดๆ ที่จะลดน้อยถอยลงหากถ้าเรานั้นไม่ได้ทำในเรื่องของสติปัฏฐานสี่เรื่องของการเจริญกรรมฐานเรื่องของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีแต่การเบียดเบียนเบียดเบียนกันไปเบียดเบียนกันมาไม่ว่าเป็นความทุกข์ยากลำบากใดๆก็ตามเราจะถูกเบียดเบียนจากเพื่อนเราจะถูกเบียดเบียนจากคนที่ไม่ชอบเราจะถูกเบียดเบียนต้องทำภัยธรรมชาติเราจะเป็นผู้ที่วุ่นวายและเสียหายจากการที่เรา ไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้คนที่จะเบียดเบียนทั้งกายวาจาใจไม่ว่าจะเบียดเบียนในเรื่องของทรัพย์ไม่ว่าจะเบียดเบียนในเรื่องของความสุข รวมกระทั่งถึง การที่เราอยู่ในฐานะที่เป็นปกติก็จะต้องถูกเบียดเบียนจากภัยธรรมชาติจากร้อนจากหนาวจากการเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็เป็นธรรมนี่ก็เป็นเหตุทำให้เราวุ่นวายในจิตใจไม่สามารถตั้งความสงบในจิตใจได้บางคนนั้นก็มีแต่ความทุกข์ยากลำบากก็เกิดจากการที่บรรดาข้าวของทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะกลายเป็นเรื่องของความพินาศเสื่อมสลายหายไปเพราะเราไม่ยอมรับความเป็นจริงพินาศจากแห่งทรัพย์หลายคนนั้นใช้ทรัพย์หลายคนนั้นก็ถูกเบียดเบียนหลายคนก็ถูกกรรมเก่าทำให้ทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงอันตรธานหายไปเราก็จึงกลายเป็นผู้วุ่นวายในจิตใจนี่เป็นเหตุแห่งความกระสับกระส่าย <coughs> สับสนกระเสือกกระสนในชีวิตของเราซึ่งมีแต่ความทุกข์ก็เบียดเบียนมนุษย์มาตลอดเวลาหลายคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บหลายคน หลายคนก็มีแต่เรื่องของความเจ็บความป่วยความทุกข์ยากลำบากก็เป็นเรื่องของการไม่ดูแลตัวเองรวมกระทั่งถึงกรรมเก่าก็ส่งผลและทำกรรมใหม่ไว้จึงทำให้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพก็จึงเป็นเรื่องที่เป็น เบียดเบียนให้ผู้คนนั้นไม่สามารถอยู่ในความผาสุกความความสงบและความร่มเย็นได้รวมกระทั่งถึงความพินาศแห่งศีลที่เรามีอยู่หลายคนนั้นเคยถือศีลเคยเป็นผู้ระมัดระวังบัดนี้ศีลทั้งหลายทั้งปวงก็อันตรธานหายไปเป็นผู้ที่กล้าทำผิดทำบาปกล้าฆ่าสัตว์กล้าลักทรัพย์กล้าที่จะประพฤติผิดในกามกล้าที่จะใช้วาจาเบียดเบียนคนอื่นกล้าที่จะทำตัวให้ขาดสติเมาไม้นั่นก็จะเกิดความเร่าร้อนในจิตใจคนที่เคยมีศีลแล้วศีลทั้งหลายทั้งปวงพังพินาศศีลทั้งหลายทั้งปวงนั้นทะลุปุ <coughs> ศีลด่างศีลพ้อยศีลทะลุนั่นก็จะกลายเป็นความเร่าร้อนในจิตใจกลายเป็นคนวิตกกังวลกลายเป็นคนนึกน้อยเนื้อต่ำใจเพราะเราไม่ระมัดระวังเราเป็นคนที่ปล่อยตัวปล่อยใจก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องทุกข์ยากลำบากรวมกระทั่งถึงสิ่งต่างๆที่ทำให้เรานั้นจะต้องคลาดเคลื่อนจากที่เราคาดคาดที่เราหวังที่เราได้เคยกระทำกันมาไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีหรือว่าเป็นความเชื่อหรือเป็นความ <coughs> ศรัทธาใดๆก็ตามนี่ก็จะเป็นเหตุที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดความเร่าร้อนในจิตใจเราก็ต้องเป็นผู้สำรวจตรวจตาบัดนี้เราเป็นผู้มีจิตใจผ่องใสเบิกบานหรือเป็นผู้มีความทุรนทุรายเราเป็นผู้มีความกระสับกระส่ายในจิตใจเราเป็นผู้ไม่สามารถยุติหยุดคิดได้หรือเปล่าหากเราเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยและมีพฤติกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเรากำลังตกอยู่ในความทุกข์เรากำลังตกอยู่ในอาการแห่งความวุ่นวายในจิตใจและจะนำไปสู่การที่เรานั้น <coughs> สร้างอคติสร้างอกุศลและก็สร้างบาปสร้างกรรมจะเป็นเหตุที่จะทำให้เรานั้นจะต้องตายจากโลกนี้ไปและต้องได้รับทุกข์ยากลำบากและรับความทรมานนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไปสังเกตดูได้ทุกครัวเรือนทุกคนที่เราพบที่เราเห็นก็จะมีแต่ปัญหาความดิ้นรนกระเสือกกระสนความทุรนทุรายความหวั่นไหวความเอ็นเอียงรวมกระทั่งถึงความกระสับกระส่ายจิตไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลานิ่ง ไม่มีเวลาจะทำให้เกิดความผาสุกนั่นก็แปลว่ามนุษย์อยู่บนโลกใบนี้ด้วยความเร่าร้อนด้วยความทุกข์ยากลำบากและความทรมานอีกกระทั่งถึงเป็นการสร้างภพสร้างชาติให้ต้องเดือดร้อนต่อไปในภพหน้าชาติหน้าบัดนี้เราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเห็นและเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในตัวเราเป็นของ เป็นของอกุศลเป็นของบาปเป็นของที่ทรมานเป็นของที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ใดๆเราก็จึงต้องยุติแล้วจะต้องทำอย่างไรพระพุทธเจ้าก็จึงให้เรานั้นได้เจริญสติให้อยู่กับปัจจุบันอย่าได้ไปคิดเรื่องในอดีตอย่าได้ไปวิตกกังวลในเรื่องอนาคตอยู่กับปัจจุบันอะไรเกิดขึ้นก็ดับไปแล้วเราจะกลายเป็นผู้มีสติเราจะกลายเป็นผู้มีปัญญาและจะมีบุญมี มีบุญมีพลังจิตที่จะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เป็นข้ออันประเสริฐข้ออันพิเศษและก็ข้ออันมหัศจรรย์สำหรับคนที่ได้รู้จากพระธรรมคำสั่งสอนและแนวทางการปฏิบัติบัดนี้เราก็จะต้องใช้วิชาที่พระพุทธเจ้าให้มาและก็มอบมาและจะเป็นหนทางที่ทำให้เรานั้นอยู่กับปัจจุบันและอยู่กับความสุขและอยู่กับบุญและกุศลอยู่กับสติและปัญญาในที่สุดเราก็จะพ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนและถามและก็ตรวจสอบตัวเองหากมีอาการแบบนี้อยู่ก็ถือว่าเรากำลังทำบาปทำกรรมให้กับตนเองจิตใจของมนุษย์นั้นควรจะผ่องใสควรจะเบิกบานจิตใจของมนุษย์นั้นเป็นของที่ใสบริสุทธิ์อย่าได้ทำตัวเองอย่าได้ทำให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมองอย่าทำให้เกิดเป็นเรื่องของความ เสียหายเรามีจิตเราก็จะต้องรักษาจิตเราให้เป็นปกติเราไม่มีหน้าที่แล้วไม่มีความชอบธรรมและก็ไม่ เราก็จะต้องเป็นผู้ไม่ทำให้จิตของตัวเองนั้นทุกข์ยากทรมานและก็เป็นผู้เสียหายไม่ว่าจิตของใครเราไปทำให้จิตคนอื่นเขาเศร้าหมองเดือดร้อนเราก็จะมีบาปมีกรรมในทางกลับกันเราทำให้จิตตัวเองเศร้าหมองและเป็นผู้วุ่นวายเราก็จะมีบาปมีกรรมไม่แตกต่างกันเพราะเราก็เป็นสัตว์โลกเป็นสัตว์มนุษย์หนึ่งตัวใครทำใครก็ไม่ได้เราจะทำตัวเองก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกกับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้นให้ออกประกาศศาสนาไม่ให้ทำชั่วทุกประการให้ทำแต่ความดีทุกประการให้ทำจิตใจให้ผ่องใสและเบิกบานนี่คือที่มาของความสงบในจิตใจและเป็นบุญเป็นกุศลบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ได้พัฒนาจะได้เป็นผู้มีบุญญาธิการจะได้เป็นผู้มีสติปัญญาได้พัฒนาตนเองไปสู่การ เข้าถึงธรรมอันสูงสุดก็จะได้รับพรอันประเสริฐจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ จะช่วยช่วยเหลือดูแลปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเดชอภงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคพลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นถ้ามีแต่ความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วกันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ
ยะถาวาลิวหาปุระปะลิปุเรนติสาคลัง